มาทำอะไรที่นี่
เอ้า ก็มาดูสถานที่เพื่อจะจัดงานการกุศลเหมือนอย่างที่เคยคุยกับคุณแม่ไว้ไง
<coughs> ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ งานประมูลระดับเนี้ย ช่วยเพิ่มความ high-end ให้กับห้างของเราได้อย่างดีเลย
แล้วใครให้อำนาจนายตัดสินใจฮะ แล้วมาวุ่นวายอะไรที่นี่ ออกไปได้ละ
ครับคุณการ
คุยกับน้องการก็ดีละคุยกับพวกระดับล่างนะคุยไม่รู้เรื่อง
หน้าไม่อายกันหรือยังไงอะฮะ โดนคุณแม่ด่าซะขนาดนั้นยังหน้าด้านเอาของคุณแม่มาประมูลอีก ฉันเชื่อพวกเธอสองคนแม่ลูกจริงๆเลยอะ ศักดิ์ศรีมีไหมหรือว่าโง่จะไม่รู้จักคำว่าศักดิ์ศรีฮะ
อ๋อ แล้ว น้องการแน่ใจเหรอว่าตัวเองนี่รู้จักคำว่าศักดิ์ศรีดีพอฮะ ถ้าน้องการมีศักดิ์ศรีจริงก็คงไม่ไปรับเศษเงินจากคุณแม่มาหรอก ไม่ต้องก้มหน้าก้มตาเดินเข้ามาบริหารในห้างที่มันกระจอกกระจอกแบบนี้หรอกมั้ง
อย่าให้มันมากไปนักนะ